ถ้าคุณทานผัก ห้า ชนิดนี้ทุกวันนะคะ รับประกันเลยระดับไขมันในเลือดเนี่ยลดลงเร็วแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับหลายๆคนนะที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ แล้วพบว่าระดับไขมันในเลือดสูง ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์หรือว่า แอล ดี แอล นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยมีระดับไขมันในเลือดสูงนะความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจหรือว่าหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลือกรับประทานผักที่จะสามารถที่จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นที่จะต้องรู้มากๆเลย ใครพร้อมแล้วตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับผักชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือป่วยเล้งนั่นเองนะคะผักป่วยเล้งเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผักที่มีกากใยที่เยอะมากๆเวลาที่เราทานผักที่มีกากใยเยอะๆเขาจะทำหน้าที่คล้ายๆฟองน้ำไปดูดซับไขมันในระบบทางเดินอาหารนะคะช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้นะคะและที่สำคัญนะในผักป่วยเล้งเนี่ยจะมีธาตุเหล็กสูงเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจางหรือว่าเรื่องซีดอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสามารถบริโภคได้ในทุกๆวันจะช่วยทำให้ระดับไขมันในเลือดลดเร็วมากๆและมาถึงผักชนิดที่สองนะคะถ้าหากว่าเราอยากลดระดับไขมันในเลือดนะคะให้ไปเลือกบริโภคให้ไปเลือกทานกันบ่อยๆเลยก็คือกระเทียมนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะการทานกระเทียมเนี่ยจะเป็นตัวช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลรวม แอล ดี แอล หรือว่าไตรกลีเซอไรด์นะคะซึ่งในเรื่องของการรับประทานกระเทียมปริมาณที่แนะนำนะคะก็คือวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะและ trick ในเรื่องของการรับประทานกระเทียมให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะก็คือเราจะต้องสับกระเทียมเนี่ยให้ละเอียดมากที่สุดก่อนที่จะรับประทานนะคะและเน้นย้ำถ้าหากว่าทานสดได้จะดีมากๆนะคะและมาถึงตัวที่สามนะคะที่ช่วยพวกเราลดระดับไขมันในเลือดได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยก็คือกระเจี๊ยบเขียวนั่นเองนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่ากระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมีสรรพคุณในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดได้ดีมากๆนะคะนอกจากสรรพคุณในเรื่องของการรักษาแผลในกระเพาะอาหารแล้วนะคะเจลที่อยู่ในกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเวลาที่เขาลงไปสู่ระบบย่อยอาหารหรือว่าระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยเขาจะไปจับกับไขมันแล้วก็น้ำตาลที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราช่วยลดได้ทั้งไขมันในเลือดและระดับน้ำตาลได้นะคะเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานด้วยแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของระดับไขมันในเลือดสูงนะคะและที่สำคัญกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมีกากใยเยอะมากๆเลยช่วยกระตุ้นในเรื่องของการขับถ่ายป้องกันอาการท้องผูกได้อีกและมาถึงผักชนิดที่สี่นะคะที่จะเป็นตัวช่วยลดระดับไขมันในเลือดของเรานะคะก็คือกระเจี๊ยบแดงนั่นเองในส่วนของกระเจี๊ยบแดงนะคะในส่วนของกลีบดอกนะเราสามารถที่จะนำมาชงนะคะหรือว่าทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะอันนี้เนี่ยจะช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะเขายังมีวิตามินซี แล้วก็มีเกลือแร่ต่างๆอีกด้วยนะคะกระเจี๊ยบแดงเนี่ยสามารถที่จะบริโภคได้ในทุกๆวันนะคะแต่พี่กานต์เน้นย้ำนิดนึงถ้าเราจะทานน้ำกระเจี๊ยบนะคะแนะนำว่าอย่าเติมน้ำตาลเยอะจนเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินน้ำตาลเยอะจนเกินไปและใช้พลังงานจากน้ำตาลเหล่านี้ไม่หมดเนี่ยน้ำตาลก็จะกลายไปเป็นไขมันได้อีกทางหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็คือกระเจี๊ยบแดงทานได้ทุกวันแต่ห้ามใส่น้ำตาลเยอะจนเกินไปนะคะและมาถึงผักชนิดสุดท้ายนะคะชนิดที่ห้านะที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดของเรานะคะก็คือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองนะคะในหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผักที่มีกากใยเยอะมากๆเลยนะคะใครที่อยากลดระดับไขมันในเลือดและมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะพี่กานต์แนะนำเลยบริโภคหน่อไม้ฝรั่งได้ในทุกๆวันนะคะจะช่วยในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดได้ดีและเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับผักห้าชนิดนะตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันมีผักอะไรบ้างพวกเราไปหามารับประทานกันได้ในทุกๆวันนะคะจะดีต่อสุขภาพโดยรวมมากๆเลยนะคะผักชนิดที่หนึ่งเลยก็คือปวยเล้งนะคะสองกระเทียมสามกระเจี๊ยบเขียวสี่กระเจี๊ยบแดงและสุดท้ายอันที่ห้าหน่อไม้ฝรั่งนะคะลองไปเลือกรับประทานกันดูนะคะทุกคนแล้วจะรู้ว่าระดับไขมันในเลือดเนี่ยลดเร็วมากๆเลยก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะสุดท้ายนี้ขอให้พวกเรามีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ